สวัสดีค่ะ ปูนะคะ ปูดำตัวน้อยสวิตนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของปูนะคะ ทุกคลิปเลย แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนค่ะ ปูก็ติดตามให้เกือบทุกคนหมดแล้ว และเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ติดตามเดี๋ยวปูจะเข้าไปติดตามให้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาเมาท์มอยค่ะ แล้วก็กินกาแฟกัน แล้วก็กินขนม <laughs> หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเมื่อกี้กินข้าวกับปลาส้มเข้าไป แล้วก็กินอ่า ปลาจ่อมยังเหลืออยู่นิดนึง <laughs> กระมิดกระเมียนกลัวจะหมด แม่เขาส่งมาให้ ใช่ แล้วก็น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาแม่ส่งมาให้เยอะมากเลย วันนี้อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าอากาศไม่ดี ฝนมันตก ว่าจะเอาขนมปังไปให้เป็ด ขนมปังที่ว่ามันเหลือแล้วมันแข็งเงี้ย จะเอาไปให้เป็ด แต่ที่นี่เขาไม่ให้เป็ดกินนะ ต้องแอบให้ เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไร ห้าม เขาว่าเขาไม่ให้ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นหรืออะไรเงี้ย โดนจับนะ แล้วก็เสียค่าปรับด้วย เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ให้กิน นอก คือคือมันเป็ดอยู่ในธรรมชาติไง แต่เขาไม่ให้นะ ต้องแอบแอบให้นะ ก็ตอนท้ายนี้ก็จะขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกคนเลยที่เข้ามาอวยพรวันเกิด ให้ท่านชายกลาง ของปูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวปูจะไปกินกาแฟ นะคะ ก็ให้พี่ๆมาชนกาแฟกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะพี่ <laughs> วันนี้อากาศดี อากาศไม่ค่อยดี <laughs> พูดผิด ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็ใส่แมสด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนะคะ นี่ ปิดคอระวังอย่าให้ไม่สบายเป็นหวัดนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ